ปิ้งกัน มีเด็กหนึ่งคนไปช้อปปิ้งนะคะ นี่ก็เหมาะกับคนที่แบบ เออ เปรี้ยวปากนะ เช็คเช็คโอ้ถ่ายเขาด้วย มีเด็กนะคะโดนใช้งาน เดินเซละเองยังไม่เคยกินนะ แต่เห็นคนไทยที่เขารีวิวเขาบอกอร่อยมากนะ รีวิวตรงนี้เลยว่าอร่อยนะคะ ไม่รู้ร้านอื่นอร่อยไหมร้านนี้อร่อย สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ channel Utka. J ครั้งค่ะ channel ที่จะพาทุกคนไปรู้จักและหลงรักตุรกีนะคะ วันนี้เรานะคะสามสาวมีเจมีน้องสาว แล้วก็น้องนีตาดา จะไปช้อปปิ้งกันนะคะ ก็จะออกไปซื้อของเข้าบ้านเนาะก็เลยอยากจะพาทุกคนไปดูกันด้วยนะคะ ว่าสามสาวไทยนะ <laughs> จะไปซื้อของกันนะคะ ซื้ออะไรได้บ้างแล้วก็มีอะไรขายบ้างนะตอนนี้นะเดี๋ยววันนี้เราจะไปคาฟูกันนะคะ เป็น ซุปเปอร์มาร์เก็ตหนึ่งนะที่เจยังไม่เคยพาทุกคนไปดูนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องไปเอาถุงพลาสติกก่อนนะ เพราะว่าเราจะไม่ซื้อถุงพลาสติกเพิ่มนะคะ ก่อนจะไปเราต้องหยิบเงินก่อน <laughs> ขอตั้งคุณหมอนะคะ ไปซื้อของนะคะ ขอบคุณค่ะ น้องนีไปช้อปปิ้งกัน มีเด็กหนึ่งคนไปช้อปปิ้งนะคะ นี่นะคะ อุปกรณ์ที่ต้องมีผ้าอ้อมและ จุ๊บหลอก <laughs> ไปค่ะ นี่ที่บ้านนะคะ ชอบกินเห็ด วันนี้เห็ดใหญ่มาเริ่ม แชมเปียง เห็ดแชมเปียง เจชอบซื้อเห็ดใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ว่ามันล้างง่าย <laughs> ล้างง่ายไม่ต้องล้างแบบกระจุกกระจิกจิปาถะ แล้วก็อะโวคาโดยังมีอยู่ที่บ้าน สับปะรดก็มีนะ ช่วงนี้ฤดูใบไม้ผลินะคะ จะมีผลไม้ตัวนี้นะที่เรียกว่าอีริกนะคะ รสชาติน่าจะคล้ายๆมะยมบ้านเรานะ แต่เปรี้ยวน้อยกว่านะคะ นี่ก็เหมาะกับคนที่แบบ เออ เปรี้ยวปากนะ เอาไปตำไปยำไปจิ้มเกลืออร่อยอยู่ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ออกด้วย สามสิบเก้าเท นี่เป็นผักซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็ผักเขียวเนี่ยก็จะมีประมาณนี้แหละ ไม่ได้มีอะไรมากมาย จะไม่เหมือนบ้านเรานะ บ้านเราผักใบเขียวเยอะ นี่นะคะ เราก็จะขนมปังที่กินช่วงเทศกาลรอมฎอนนะ อันนี้ใหม่ๆเลยนะคะ ยังกรอบๆอยู่เลย ซื้อไปหนึ่งอันน้องเนี่ย น้องนายชอบกิน นี่ที่นี่เขาก็จะมีถุงมือให้ด้วยนะ แล้วก็ซื้อขนมปังก็จะเอาใส่ถุงแบบนี้นะคะ ตอนนี้มีขนมปังอยู่ในเชลฟ์เนี่ยก็เป็นสองอย่าง เป็นแบบขนมปังรอมฎอนกับขนมปังตุรกีนะ มีเด็กเลือกนมอยู่นะคะ <laughs> อ๋อ เลือก เลือก butter
ไม่ได้อ่านไม่ออก
ดูรูปเอา นมตุรกีก็ช่วงนี้มีหลายยี่ห้อนะที่ทำแบบไม่มีแลคโตสนะคะ คนที่มาถึงแล้วแพ้แลคโตสนะ ดูคำว่าแลคโตสนะคะ ไม่มีแลคโตส คนคนนี้เขาก็ คนนี้เขาก็ยังเลือกอยู่ ไหนนะคะ เลือกมาทั้ง shelf และยังไม่ได้สักอัน <laughs> จะเอาแยมหรือจะเอา butter
นี่ไง peanut butter
อ๋อ peanut butter โอเค
O ne yaptı? yüz on sekiz. yüz on, yüz yirmi T L, yüz yirmi. Öyle güzel et mi yaptı? Güzel et değil ki ama. Güzel et. iki yüz altmış. Ne yapacaksın? Bu ne? yüz kırk. yüz kırk. Okey. Beyza çek.
เช็คเช็คโอ้ถ่ายเขาด้วย
Buyurun. Ben memlekete götürüyorum.
ได้นี้มาอ่าถึงแล้วได้นี้มานะคะเนื้อไปทำเอ่อข้าวผัดเนื้อ เมื่อกี้ลืมถ่ายนะทุกคนเจเข้าไปซื้อบักลาวามานะคะ เอ่อหนึ่งแพ็คใหญ่นะเพราะว่าคุณหมอถือศีลอดนะ ก็อยากจะทานบักลาวานะคะ แล้วก็เป็นโซบักลาวา เป็นบักลาวาธรรมดากับเป็นบักลาวาแบบเย็นนะคะ เดี๋ยวจะไปเปิดให้ดูแล้วกันว่าบักลาวาเย็นมันหน้าตาเป็นไงเนาะบักลาวาธรรมดาทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ ไปเดี๋ยวให้ให้แอบดูนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงสปริงนะคะของฮปป้านะ ช่วงนี้ก็คือดอกไม้ต้นบ๊วยต้นอะไรพวกนี้เขาก็ออกดอกกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิว นะ เมื่อเช้าคือหมอกหนามาก เออ
เจ๊จ้าฝนตกอ่ะ
ฝนตกแล้วอะทุกคนไปเดี๋ยวเรารีบไปจากจากตรงนี้นะคะ ไปบ้านเรามันไม่ไกลมากนะ เดินแค่ประมาณสามนาที ถึงไหมสองนาที เจกับน้องนิวเนี่ยออกมา ออกมาข้างนอกนะคะ ประมาณตั้งแต่วันที่สี่สิบนะคะ แล้วคืออย่างที่บอกไปคือเจเบื่อมากนะคะ <laughs> ก็อยู่แต่ในบ้านนะ วันเขาให้อยู่สี่สิบวันก่อน พอสี่สิบวันที่สี่สิบปุ๊บเนี่ยเจก็ออกเลยนะคะ แล้วก็ไปคาเฟ่ไปนั่งร้านอาหารกับคุณหมอนะ ช่วงนั้นก็โอเคหน่อย แล้วก็ออกมาซื้อของนะคะ เอาลูกซื้อของอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะคะ ตอนที่อยู่กับแม่ก็เหมือนกันก็มากับแม่ นี่มากับน้องสาวนะคะ ก็เขาไม่งองแงนะทุกคนเราเริ่มจับทางกันได้แล้ว ก็ถือว่าโอเค ไม่ไม่ร้องงอแงมากนะคะ แล้วก็น้องนิวก็ชอบนะคะ ชอบออกมาดูโน่นดูนี่นะคะ มาสูดอากาศ มาสูดอากาศหน่อย แต่ว่าเราก็จะออกมาช่วงวันที่แบบ อากาศไม่หนาวมาก ลมไม่แรงมากนะคะ อย่างวันเนี้ย วันนี้ดูเหมือนฝนตกนะทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้ตกแรงนะคะ แล้วก็อากาศลมไม่แรงมากนะคะ น้องเขาก็แฮปปี้ แล้วเราก็ออกมาแป๊บเดียวประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวก็กลับบ้านละ <laughs> มีเด็กนะคะ โดนใช้งาน <laughs> เดินเซละ อันนี้คือแฟชั่นของเขานะ กับกางเกงช้างของเขา กับอุณหภูมิ อากาศอุณหภูมิ เก้า องศาของเขา คุณเขาก็อยู่อย่างนี้ได้ <laughs> น้องนายนะคะ อึดถึกทนมากๆเลย นี่ น้องนิวและแม่ของเขา อ่า เดินชมวิวกันไปเรื่อยๆเลย อ่า นิวดูไว้นะคะ ยามที่แม่เลี้ยงหนูอยู่ก็มีคนคนหนึ่ง เอ่อ ไม่ ไม่เห็นหน้า เออ ไม่เห็นหน้า มีคนคนหนึ่งนะคะ มาช่วยถือของนะลูกเห็นไหม นอกจากยายแล้วก็ยังมีมินายนะ คอยดูแลหนูหรือเปล่าลูก
พระคุณที่สอง
นี่พระคุณที่สามร้องแล้ว ขึ้นมาแล้ว โอเคทุกคนเรามาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวมาโชว์ว่าซื้ออะไรมาบ้างนะ นี่นะคะ ก็คือไปสามสาวนะคะ สาวคนหนึ่งสามสิบหกนะคะ อุ้มลูก แล้วก็สาวอีกคนหนึ่งนะคะ อายุประมาณสิบห้านะคะ ก็จะมีน้องนายนะที่เป็นเรี่ยวแรงของเรานะคะในการถือของขึ้นมา เพราะฉะนั้นของเราก็จะไม่เยอะมากนะทุกคน อันนี้เป็นขนมปังรอมฎอนนะคะ ก็ ใหม่ๆเลยนะกรอบๆอยู่เลย แล้วก็มีเห็ดนะคะจัมโบ้ของเราไซส์จัมโบ้ มีเนื้อนะคะหนึ่งก้อน อันนี้ขนาดประมาณครึ่งโลนะคะ เนื้อเนื้อวัวนะ แล้วก็น้องนายซื้อเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอฟหรอ เป็นเนยถั่ว ผสมต่างๆ แล้วก็เป็นแยม นะคะ อ่า แล้วก็มีนม นมสดนะคะ อันนี้ไม่เคยกินนะ เดี๋ยวจะมาลองกินไม่รู้อร่อยหรือเปล่า เค้กช็อกโกแลต มีหอมใหญ่นะคะ แล้วก็มันฝรั่งนะคะขาดไม่ได้เลยบ้านคนตุรกีนะ แล้วก็ เออตรงนี้นะคะ ซื้อจากซุปเปอร์มาร์เก็ตชื่อคาฟูนะ เอ่อทั้งหมดนี่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่อยู่ที่ สี่ร้อย เทนะคุณ สี่ร้อยเจ็ด เทนะคะ ตีเป็นเงินไทยประมาณเกือบแปดร้อยบาทนะ ก็ถือว่าแพงนะคะ ช่วงนี้ค่าเงินมันตกนะคะ เงินเฟ้อสูงมาก แล้วก็ของขึ้นแบบสุดๆเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นขนมหวานนะคะ คือคุณหมอฝากซื้อ มี เอ่อ อะไรอ่ะ เดี๋ยวแกะก่อนที่นี่นะคะ เวลาซื้อขนมเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนบ้านเราแหละร้านขนมหวานนะคะ ซึ่งร้านนี้เขาเป็นร้านค่อนข้างใหญ่ในโฮผ้านะ แต่ไม่รู้ว่าเขามีเชนที่ไหนบ้าง แต่ว่าร้านนี้ก็คือขายทุกอย่าง ขายทั้งขนมเค้ก ทั้งขนมของตุรกีนะคะ Turkish Delight หรือว่าพวกบักลาวานะ นี่ อันนี้ที่บอกว่ามันเป็นบักลาวาที่แบบเป็นแบบเย็นนะคะ ทุกคน เจเองยังไม่เคยกินนะ แต่เห็นคนไทยที่เขารีวิวเขาบอกอร่อยมากนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองชิมพร้อมกับคุณหมอ แล้วก็เป็นบักลาวาคลาสสิกนะคะ มาตรฐาน ก็จะมีหลายไส้ มีเป็นไส้วอลนัทนะคะ ไส้พิสตาชิโอ นี่ก็เป็นพิสตาชิโอแบบหยาบ แล้วก็เป็นแบบเส้นนะคะ ก็เป็นขนมตุรกีหมดเลยนะคะ พวกนี้ก็จะเหมาะกับการให้พลังงานยิ่งช่วงนี้ช่วงรอมฎอนเนาะ ก็คุณหมอพอออก เอ่อ ออกศีลนะคะ ตอนเย็นเนี่ย ก็จะต้องทานพวกนี้ด้วย โอเค ส่องก่อนนะคะ ขอซูมซูม ซูมซูมก่อน นี่ อ๋อ โอเค พอเราตัดอะ เรารู้สึก texture ถึง texture เขานะ ขอบขอบข้างบนเนี่ยเขาจะเป็นบักลาวาเลยเป็นแผ่นแป้งนะคะ ข้างในก็เป็น เป็นชั้นบักลาวานะ แล้วเขาก็ราดนมนะทุกคน แปลกดีเหมือนกัน อืม เออ texture คล้ายๆเอแคร์อะ แต่ว่ามันจะไม่มีไส้แบบนั้นนะคะ แล้วก็มีความหอม เออ แล้วไม่ใส่นม แล้วมาราดนมแล้ว เออ อร่อย อืม อืม อร่อย ทำไมไม่รู้จักมาก่อน อืม อืม อันนี้อร่อยเลย นัวเลย เจเป็นคนไม่กินช็อกโกแลต แต่ว่าอันนี้ไม่รู้สึกถึงช็อกโกแลตนะคะ มันมีความแบบ หวานนุ่มนัว เออ อร่อย อร่อยทุกคน เรียกว่า Soğuk baklava นะคะ หรือว่าเป็นบักลาวาแบบเย็นนะคะ ลองชิมมา มาดูกีลองชิมเลยบอก รีวิวตรงนี้เลยว่าอร่อยนะคะ ไม่รู้ร้านอื่นอร่อยไหม ร้านนี้อร่อย ก็เดี๋ยวขอตัวไปเก็บของ แล้วก็ไปกินแอบกินบักลาวาก่อนนะคะ <laughs> วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะคะ ก็ หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ ใครไม่ชอบหรืออยากติชมอะไรยังไง คอมเมนต์ใต้คลิปไปเลย วันนี้นะคะ เจน้องนายแล้วก็น้องนีมนะคะ ไปก่อนแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องเจด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ